น้องทายถูกว่าสินค้า lovepotion จะออกอะไรใหม่เนี่ยพี่ให้เลยเบบี้ซอฟตินอยเลย
Cushion Cushion อาจจะเป็น palette ตาค่ะ
palette ตาอ๋อ palette คืออะไรอ่ะ เปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนนะคะหนูขอเปลี่ยนเป็น cushion
cushion มาแรงเลยเนี่ย ผิดครับ เคยใช้นี้ยังเนี่ย
ยังไม่เคยใช้
อ่ะตอบถูกพี่ให้นี้นะ คิดว่าอะไรใหม่
เป็นลิป matte หรือเปล่าคะ
ลิป matte เหรอ แล้วน้องคิดว่า
บลัชแบบแบบใหม่
โอ้โห ตอบไม่เหมือนใครเลยนะ ผิดครับ ไม่ใช่
น่าจะเป็นเซรั่มอีกสักตัวไหมคะ
ลิปตินน้ำหรือเปล่า
ลิป tint น้ำ เรามีแบบ tint oil แล้วอาจจะมี tint น้ำเนาะ ผิดครับ ไม่ใช่
Cushion หรือเปล่าคะ
แล้วเราคิดว่า
cushion เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยทำไมถึงคิดว่าเป็น cushion อะครับ เคยเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ เคยเห็นแล้วหนูก็อยากใช้ด้วย
เอ้ย แน่ใจไหม
แน่ใจค่ะ
ผิดครับ
แผ่นแปะสิวค่ะ
โอ้ทำไมอะทำไมคิดว่าเป็นแฟนแฟชั่น
เพราะว่ายังไม่ออกเลย
อ่าแน่ใจปะสุดท้ายนะ ผิดครับ ไม่ใช่ พวกน้องว้าวกันแน่ๆยังไม่ทันออกยังยังไม่ได้เฉลยเลยลูก
ยังไม่เฉลยเลย cushion ค่ะ
cushion หรอเป็นคำตอบที่หนูมี lovepotion ที่ตัวไหม ถ้ามีเดี๋ยวพี่ใบให้หนึ่งอย่าง
มีรูปได้ไหมคะ
อ่ามีรูปเอามา อุ้ยมีจริง ลง story ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้อาคำใบ้น้องมีสีชมพู แล้วก็มีขนด้วย น้องคิดว่าคืออะไรครับ
cushion ค่ะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาคำตอบที่ถูกต้อง เจอกันวันพรุ่งนี้สี่โมงเย็นที่ช่องเลิฟนะครับ